ทุกคน ตัวอะไรอะดูบิ๊กดูบิ๊ก เจนเดล
กูกะเพราดูนี่
โอ้โห ของแม่อลังการกว่าอีกอะแม่เป็นแสงพระอาทิตย์นี่มันจะบักเนาะ โอ้โหคุณเจนเดล จริงๆเหรอเนี่ยเราเจอแบบหลายอีเวนต์แล้วนะ คุณเจนเดลกำลังดูเกมนี้อยู่เหรอคุณเจนเดลกำลังดูพวกเราเล่นอยู่เหรอเนี่ย เจนเดล ดูบิ๊ก เอ้ดูบิ๊ก ดูบิ๊กกับเจนเดลคือคนเดียวกันนะ เจนเดลคือชื่อในชีวิตจริงส่วนดูบิ๊กคือชื่อในเกม โอ้ยมันค้าของแม่อลังการงานสร้างอ่ะ โอ้ยเครื่องแม่อลังการงานสร้างเวอร์ยืน T-pose อยู่แต่ของเราแบบตัวแข็งกระโปกเลยอ่ะ โอ้ทุกคนแล้ว เดี๋ยวเราค่อยไปตัดเสียงติดบิ๊กสี่ดอก เฮ้ยดูดิ มันยืน T-pose อยู่อ่ะแล้วมันจะเป็นยังไง เฮ้ยแคปรูปดิ ฮะ มีคนพิมพ์ฮะ
อุ้ย
โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ตายแล้วสินะ ขายอะไรมีแต่ อุ้ยของแม่อลังการมากเลยยืน T-pose อยู่อะ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยหายไปแล้วเหรอหรือเรากระโดดลงไปในหัวเจนเดลมา อุ้ยเจนเดลยังไม่หายไป คุณเจนเดลมันจะนานกี่ปี เจนเดล โอ้ว้าวตัวอย่างเบลเลอร์เธอพี่ คุณเจนเดล อ้าว ไหนไขควงวับ ใช้หมดแล้วตายแล้ว อุ้ยเจนเด
ทำไมของแม่มันซูมแม่ของขยายไม่ได้หรอคะ
ล บักแล้วป่ะนะแม่ เออบัก ของแม่อลังการนะของแม่แบบเป็นตัวสีเหลืองอ่ะทุกคนแล้วก็ใส่หมวกทองค่ะ แล้วก็มีปากด้วย แคปรูปแคปรูป มีหางด้วย หางเรนโบว์แม่ดูดิหางเรนโบว์
ถ้าตกไปเป็นไรตายอ่ะ
ตายดิแม่ ทุกคนเขาจะอยู่นานแค่ไหนเนี่ยไมอะไรอ่ะ
My Saver
Is
Is out อ่ะ
เอา
ออกแล้ว ไปแล้ว
เอ๊ะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เอาเจนเดลหายไปแล้ว เจนเดลไม่นะ ทุกคนแต่เมื่อกี้เราก็เจออีเวนต์หลุมดำไปแล้วเจอหลายอีเวนต์เลย แม่เราจะเจออีเวนต์ต่ออีกไหมอ่ะ เดี๋ยวเราจบคลิปก่อนเราไปคลิปใหม่นะทุกคนเจอกัน แบบตอนกลางคืนเจนเดลเขามีแต่แบบอัปเดตเยอะมาก ที่อยากเจออัปเดตอ่ะ วันนี้มาได้เลย แต่มาไม่ทันก็อดด้วยนะทุกคนแบบมันอัปเดตอย่างเยอะ